และนี่คือน้อง Angleboy ที่เราโดนตกจากในงาน Wonder Festival นะ คือน้องน่ารักมาก ในเซตเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัว มี secret 1ตัว แล้วน้องตัวใหญ่ด้วยนะทุกคน วันนี้มีศิลปินเขามาแจกลายเซ็นด้วย เราก็เลยจัดมา1ตัว และให้ศิลปินเซ็นมาให้ด้วยนะ
งงงมาก เฮ้ยแต่น้องน่ารักมาก วันนี้เราเจอศิลปินด้วยนะคะ
แกะก่อน
unbox ซิ
แกะก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอศิลปิน แล้วถ้าเราได้ secret ล่ะ
ก็กรี๊ดไปเลยสิคะ
เป็นกล่องสุดท้ายในบล็อกนะ บล็อกนึงมีอยู่4ตัว
สี่กอง
เออบล็อกนึงมีอยู่4กล่อง
แต่ว่า
3ตัว1 secret เหรอ
ระวังนะ
งั้นเซลต้องมีตัวซ้ำ1ตัวสิ เพราะมีแค่3ตัว
เธออยากได้ตัวไหน
คุณทหาร ทหาร อันนี้ก็ทหาร อ๋อ เป็นทหารมาเลย แต่ว่าอันนี้เป็นทหารรบ
ระวังดีๆดีๆ ดีๆดีๆ อุ้ย โอ้ยได้บล็อกด้วยอ่ะ ทำไมฉันเห็นคนอื่นเป็นสีทำไมฉันเห็นคนอื่นเป็นสีขาว
หรือว่า
<laughs> ยังมาแบบงงๆอย่างนี้ย แกดีๆนะ
อ๋อ อย่างนี้ เป็นตัวรูดอย่างนี้
มึงมัน <laughs> มึงจะมาเปิดแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
อุ้
ตัวที่อยากได้
ย น่ารักมากอุ้ยขนลุก หน้าคนที่เสียตังค์ไปแล้ว
เป็นตัวที่เราอยากได้
อุ้ย ฉันเป็นทุกอย่างแล้ว คุ้มมากเลยอ่ะคนเมื่อกี้ อุ้ยน่ารัก น่ารักมากน่ารักจริง
ไปขอลายเซ็นดีกว่า
ไม่ได้ขนม
แล้วฉันก็ได้สีชมพูเหรอ ต่อแถว
น่ารักมากไอตัวนี้
ขอลายเซ็น นี่ตัวนี้ออกใหม่
น่ารักอ่ะ
เหมือนอยู่ในถุงนอนอ่ะ เป็นดักแด้ นี่อันนี้ก็น่ารักนะ
บูธของนีมูเขามีกิจกรรมโพสต์รูปและติดแฮชแท็กของทางแบรนด์ รับตุ๊กตาฟรีไปเลยนะทุกคน พร้อมกับให้ศิลปินเขียนชื่อให้เราด้วยนะ น้องๆ น่ารักกันทุกตัวเลย แต่เราก็เลือกได้และเป็นเจ้า snowman ตัวนี้น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราเอาไปให้ศิลปินเขียนชื่อให้เรากันเลย
It's sold out now. MILD, right?
น่ารักไหม
เฮ้ยตัวหนูน้องกล้วยเลย
กล้วยอะไรดอกไม้
นีมูนีมู นีมูนีมู